ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ตืด <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Dojo อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นการ์ดเกมโคนันนะครับผม โอเค ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าการ์ดเกมโคนันมันมีอะไรบ้างนะฮะ เอาละครับ มาเริ่มที่ประเภทการ์ดกันก่อนเลยนะครับ ประเภทการ์ดแบบที่หนึ่งก็คือคดี โคนันเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลย เนื้อเรื่องมันจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าไม่มีคดีในทุกๆตอนนะครับผมอ่ะคดีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมคดีเนี่ยอย่างแรกนะฮะก็จะมีชื่อคดีนะฮะแล้วก็แถบสีเม็ดสีกลมๆด้านบนนะครับ สีฟ้าเนี่ยของคดีนี้ที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็นสีที่จะบ่งบอกได้ว่า deck เราจะสามารถเล่นการ์ดใบไหนลงบนสนามได้ แต่ไม่ได้หมายความว่า deck เราอาจจะใส่การ์ดสีอื่นไม่ได้นะครับ ใส่ได้แต่ถ้าจะเอามาเล่นบนสนามเนี่ยต้องเป็นสีเดียวกับเคสเท่านั้นนะครับผมมาดูกันต่อนะครับที่ตัวเลขด้านล่างนะครับจะมี2ฝั่งคือเลข7กับเลข6หากคุณเป็นผู้เริ่มเล่นก่อนนะครับเลข7เนี่ยคือจำนวนของคดีไม่ใช่คดีสิหลักฐานที่คุณต้องเก็บนะครับเพื่อที่จะปิดคดีนี้ ส่วนเลข6ก็เอาไว้สำหรับผู้ที่เริ่มเล่นหลังนั่นเองนะครับผม มากันต่อนะครับที่ประเภทการ์ดต่อไป partner นะครับผม partner นะครับก็จะเป็นคู่หูของเรานะครับที่อยู่บนสนามของเราตั้งแต่เริ่มเกมเลย partner เนี่ยครับจะไม่รวมอยู่ใน deck นะครับผมจะอยู่ข้างนอก ซึ่ง partner มีอะไรบ้างก็คือสัญลักษณ์ตัว P ด้านบนนะครับแสดงถึงประเภทการว่าเป็น partner นะฮะอย่างที่2ก็คือความสามารถซึ่งความสามารถของ partner นะครับตอนนี้ Starter Booster 1นะครับแล้วก็ Booster 2ที่กำลังจะมา ยังไม่มีความสามารถที่ผิดแปลกไปทุกอย่างยังเหมือนกันหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเลือก partner ที่คุณชอบได้เลยครับเพราะทุกคนเหมือนกันนะฮะอย่างต่อไปที่จะดูนะครับก็คือ LP1 LP ในที่นี้นะครับคือความสามารถในการที่เขาจะสันนิษฐานคดีได้นะครับก็คือความสามารถในการเก็บหลักฐานของ partner คนนี้นั่นเองซึ่งทุกคนมี1เท่ากันไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมไปกันต่อครับที่ Character นะครับผม มาที่ Character นะครับ ด้านบนนะครับผมก็จะเป็นตัวเลขนะครับอันนี้หมายถึงเลเวลของตัวละครนะครับ ซึ่งเราจะเล่นเลเวลของตัวละครนี้ได้นะครับ ต้องขึ้นอยู่กับจำนวนไฟล์ของเราที่มี ซึ่งไฟล์น่ะเราจะหามาได้ยังไง เดี๋ยวจะไปอธิบายกันต่อในช่วงถัดไปนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเป็นพลังนะครับ AP ก็คือพลังที่เขาเอาไว้ contact กับ character ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเอาไว้คุยกับหลักฐานฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะ ซึ่งต่อมาก็คือ LP เช่นเดียวกันเหมือนกับ partner เลย ก็คือความสามารถในการส่งเก็บหลักฐานของ character ตัวนี้นั่นเองนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของความสามารถนะครับ ไปกันต่อ ที่เขาเรียกอะไรนะอีเวนต์เกมนี้เขาใช้คำว่าอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์นะครับก็จะเหมือนการ์ดเวทมนต์ของ Magic นะครับเหมือนการ์ด option ของ Digimon ที่ใช้เสร็จแล้วก็ลงกองทิ้งไปนะครับ หรืออาจจะไปแปะอยู่บน character ตัวหนึ่งบนสนามก็ได้ แล้วแต่ใบไปนะครับผมก็มีเป็นค่าไล่ที่ต้องใช้ก็คืออยู่ด้านบนมุมซ้ายบนเหมือนกับ character เลยนะครับ ก็ประเภทการ์ดที่อธิบายมาทั้งหมดนะครับ ก็จะมี character กับอีเวนต์เท่านั้นที่จะอยู่ใน deck ซึ่ง deck ของเราเนี่ยครับจะมีทั้งหมด 40 ใบนะครับ ซึ่งใน 40 ใบนั้นจะมีการ์ดที่ซ้ำหน้ากันนะครับ ไม่เกิน3 Copy นะครับ จัด deck ของคุณแล้วก็สับมาเป็น 40 ใบนะครับผมไม่รวม partner และก็แคดีนะครับผม ไปที่วิธีการเล่นกันดีกว่าครับผม เอาละครับ เราก็จะมา set up board ให้เป็นประมาณนี้นะครับผม deck ก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ หลังจากที่หาคนเริ่มเล่นก่อนเริ่มหลังแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มเล่นกันนะครับ สมมุติว่าผมเป็นคนเล่นก่อนนะครับ ผมก็จะเอาการ์ดที่ผมอธิบายไปเมื่อตอนคลิปที่แล้วนะครับ ที่เป็นการ์ดช่วง phase ของการเล่นนะครับ ซึ่งก็จะมีด้านหน้าที่เป็นช่วงสืบคดีนะครับ และด้านหลังเป็นช่วงไขคดี ในตอนเริ่มเกมนะครับ เราจะใช้ด้านสืบคดี มาปิดฝั่งที่เราไม่ใช้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยเริ่มเล่นก่อน ผมจะต้องใช้เก็บหลักฐาน 7 ก็เอามาวางทับเลข 6 อย่างนี้เลยนะครับอ่ะพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จั่วการ์ดจากกองนะครับ 5 ใบบนสุดออกมา นี่จั่วมาเลย พอเราจั่วมาแล้วนะครับผมเราก็ดูนะครับผมว่าในมือของเราเนี่ยเหมาะที่จะเล่นในเกมนี้เป็นมือแรกหรือเปล่า หากคุณไม่ชอบนะครับ คุณมีสิทธิ์เปลี่ยนมือได้ ด้วยการเลือกการ์ดที่คุณอยากจะเก็บไว้นะครับไว้บนมือนะครับ ส่วนที่เหลือก็กลับเข้ากองสับ deck ใหม่อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นจั่วให้ครบ 5 นะครับผมจากที่เก็บไปนะครับผมจั่วมา 5 ใบครับ นี่คือพร้อมที่จะเริ่มเล่นแล้วอ่ะมาครับเข้า turn แรกของผู้เล่นคนแรกนะครับผม turn แรกของผู้เล่นคนแรกนะครับ สิ่งแรกที่จะทำนะครับ จั่วครับผม เกมนี้คนเริ่มเล่นคนแรกได้จั่วครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เอาการ์ดใบบนสุดของกองเรานะครับ มาวางคว่ำไว้ด้านล่างในโซนไฟล์นะครับผม1ใบ นี่คือช่วงที่เราเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ช่วงการเล่นนะครับผม ซึ่งการเล่นการ์ดของโคนันนะครับผม เราจะสามารถเล่นการ์ดก่อนก็ได้ ตีก่อนก็ได้ ไม่เรียกตีเขาเรียก contact เอ้ย action เรียกว่า action ขอโทษครับ action ได้ ใน turn แรกนะครับ ผมมีไฟล์1แปลว่าผมสามารถเล่นการ์ดค่าร่าย1จากบนมือได้ ซึ่งผมไม่มีนะครับ แต่ผมมีการ์ดค่าร่าย2อยู่ในมือนะฮะ ซึ่งผมอยากลงมันจังเลยทำยังไงดีครับ ไม่ยากครับผม ตัว partner ของเรานะครับ มีความสามารถที่เรียกว่า assist you นะครับ ด้วยการส่งเขานะครับ ในสภาพ rest นะ ไปอยู่ในโซนเดียวกับไฟล์ ทีนี้ไฟล์ของเรานะครับ ก็จะถูกนับว่ามี 2 ไฟล์เราก็สามารถเล่นการ์ดที่มีเลเวล2นะครับ ลงมันสนามได้สนามนะครับเขาเรียกว่าสถานที่เกิดเหตุดูได้ feel ขึ้นมาเลยโอเคครับ ซึ่ง character ที่ลงมานะครับ จะยังไม่สามารถ action ได้ซึ่ง action ในเกมนี้มีอะไรได้บ้างนะครับผม เดี๋ยวไปดูใน turn ต่อไป <laughs> อ่ะผมก็ผ่าน turn ไปให้ฝั่งตรงข้ามครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เมื่อเริ่ม turn มานะครับเขาก็จะทำเหมือนเรานะครับเขาก็จะจั่วการ์ดหนึ่งใบ แต่ทีนี้นะครับ เนื่องจากเขาเป็นผู้เล่นหลัง เขาจะได้วางไฟล์นะครับ2ใบก็วางมาเลยปั๊บปั๊บทีนี้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับเขาตัดสินใจไม่เล่นการ์ด เพราะว่าเขาอาจจะไม่มีการ์ดที่มีค่าร่ายพอใช่ไหมเขาสิ่งที่เขาทำได้นะครับ ก็คือใช้ความสามารถ partner นะครับ ส่งหลักฐานเข้ามานะครับผมด้วยการ tap นะครับ partner เรามีค่าสันนิษฐานอยู่ที่ 1 ก็นำการ์ดจาก top กองของเรา มาวางไว้ใต้คดีของเรานะครับ นี่คือหลักฐาน 1 ชิ้นที่เราเก็บมาได้ หากจะชนะนะครับผมก็ต้องเก็บให้ครบตามที่คุณต้องการนะครับ เริ่มเล่นก่อนต้องเก็บ 7 เริ่มเล่นหลังเก็บ 6 นะครับผม กลับมาที่ turn ของผมนะครับผม ผมก็จะ active ทุกอย่างครับ ทุกอย่างที่อยู่ในสภาพนอนนะครับ ให้ active ขึ้นมา ยกเว้นไฟล์ ไฟล์มันอยู่สภาพนอนอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม แล้วก็เอาไฟล์มาวางครับ แต่ทีนี้เราวาง 2 ใบ ทุก turn นะครับ จะวาง 2 ใบไปตลอดจนจบเกมเลยนะครับผม อ่ะ ทีนี้ครับ เข้าสู่ turn ของผม ผมมีรันนะครับผม ที่ลงไว้ตั้งแต่ turn ที่แล้ว โดยรันของผมนะครับ สามารถ action ได้ การ action เนี่ยทำอะไรนะครับ ก็คือการ contact กับ character ที่อยู่ในสภาพนอนอยู่ หรือ contact กับหลักฐานที่ฝ่ายตรงข้ามมี ซึ่งตอนนี้ไม่มี character อยู่ก็มีหลักฐาน 1 อันนะครับ ผมก็จะให้รันนะครับทำการ contact กับไอ้ action ไปที่หลักฐาน เมื่อ action ปุ๊บเขาก็จะต้องเปิด ใบบนสุดของหลักฐานขึ้นมานะฮะ ก็เป็นใบนี้ไม่มีอะไร หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะได้หลักฐาน มา1อัน เรียกง่ายๆว่าเหมือนกับการขโมยหลักฐานของฝั่งตรงข้าม นั่นเองทีนี้ นอกจากการ contact กับ หลักฐานฝั่งตรงข้ามแล้วเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้อีกนะครับผมก็มี สมมุติว่าผมมี character เนี่ยครับแล้วฝั่งตรงข้ามมี character เช่นเดียวกันแต่อยู่ในสภาพ rest อยู่ ผมสามารถ ให้ character ของผมนะครับ สั่ง action ไปที่ character ฝั่งตรงข้ามที่นอนอยู่ได้ โดยการที่ character 2ตัวเนี่ยครับมา action ใส่กันเนี่ยมันจะเรียกว่า contact เราก็จะเอา AP นะครับมาวัดกัน ซึ่ง คุณแม่นะครับพลัง 3,000 ส่วนรันพลังแค่ 1,000 นะครับผม ก็จะ รันก็จะเขาเรียกอะไรอะออกจากที่เกิดเหตุไป เกือบเรียกว่าตายซะแล้ว <laughs> ถึงเกมนี้มีการฆ่ากันเยอะนะครับ แต่ว่าในตรงนี้ครับเราจะเรียกว่าออกจากที่เกิดเหตุเฉยๆนะครับ โอเค นะฮะซึ่ง ฝ่ายตรงข้ามนะครับเขาสามารถปาการ์ดจากบนมือเพื่อเพิ่มพลังให้กับรันได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการ์ดเหล่านั้นนะครับจะมีความสามารถที่เรียกว่า cut in เขียนอยู่บนการ์ดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะมี 1,000 บ้าง 2,000 บ้างนะครับผม แต่ในกรณีนี้ที่คุณแม่พลัง 3,000 รันพลังแค่1,000เดียว ถึงปา cut in มาเพิ่มเป็น 3,000 นะครับ รันก็จะต้องออกจากที่เกิดเหตุไปอยู่ดีแน่นอนครับลูกสาวจะไปชนะคุณแม่ได้ยังไง <laughs> โอเคครับ สมมุติว่าผม fast forward มาอีกหน่อยละกัน ใน turn ที่เรามีเก็บไฟล์นะครับ 2 4 6 ใบเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับเราสามารถที่จะ assist partner ของเราเข้ามาในโซน ไฟล์นะครับ ซึ่งการทำแบบนี้นะครับ เราจะประกาศว่าเราเปลี่ยนจากช่วงสืบคดีเป็นช่วงไขคดีเรียบร้อยแล้ว มันต่างกันยังไงครับ ช่วงสืบคดีนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะมีหลักฐานครบตามที่ต้องการแล้ว คุณก็ไม่สามารถจบเกมได้ แต่ถ้าเป็นช่วงไขคดีแล้ว คุณถึงจบเกมได้นั่นเองนะฮะ อ่ะแล้วผมก็ fast forward มาอีกหน่อยแล้วกัน ในขณะที่ turn ของเรานะครับ เราส่งหลักฐานจนครบ เนื่องจากผมเล่นก่อนนะ ผมจะเก็บหลักฐานจนครบ 7 สิ่งที่ผมต้องทำนะครับ ก็คือ tap ตัว partner ของผมนะครับ เพื่อประกาศชนะเกมนั่นเอง ง่ายๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใช้ partner ของเราส่งเนี่ย ไม่ถือว่าชนะนะ ต้อง tap เพื่อประกาศชนะเท่านั้นครับผม หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ มาลองเล่นที่ร้านได้ โอเคนะ ฝากช่องเหมือนเดิมนะครับผมช่อง YouTube Magic Dojo นะครับเพจ Facebook Magic Dojo Shopee Magic Dojo <laughs> นะครับซึ่ง Shopee ของเรานะครับตอนนี้มีสินค้า Detective Conan Card Game นะครับจำหน่ายอยู่ด้วยนะครับมีทั้ง Starter Single แล้วก็ Booster Box นะครับผม หากเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถกดสั่งซื้อทาง Shopee ของเราได้หรือมาซื้อที่หน้าร้านของเราก็ได้นะครับผมก็เราจะมีกิจกรรม Meet Up นะครับไม่ใช่ Meet Up เขาเรียกอะไร Casual Play นะครับทุกวันคืนวันพุธนะครับก็สามารถเข้ามาอยากทดลองเล่นหรือให้สอนเล่นอ่ะวันนั้นได้เลยเป็นวันที่ดีนะครับผมเช่นเดียวกันกับวันเสาร์นะครับผมก็จะมีกิจกรรมการแข่งขันของการ์ดเกมเช่นเดียวกันซึ่งโคนันเนี่ยครับก็จะอยู่เวลา 4 โมงเย็นนะครับถ้าใครสนใจกิจกรรมนี้นะครับก็สามารถทักที่เพจได้หรือว่ามาวันงานเลยก็ได้นะครับผมโอเคฮะสำหรับ ผมนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักสืบมือใหม่ทุกท่านนะครับผมก็ผมลากันไปก่อนโดนัทสวัสดีนะครับ